สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับภาษาโบราณแขนงหนึ่ง ที่อยู่คู่ชาวบ้านอำเภอ Takbai มาอย่างช้านาน นั่นก็คือภาษา Takbai หรือภาษาเจ๊เอ๋ เป็นภาษาตระกูลไทยกลุ่มตะวันตกเฉียงใต้ แพร่กระจายอยู่ในจังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และพื้นที่บางส่วนในประเทศมาเลเซีย โดยมีการเชื่อกันว่าเป็นภาษาที่มีวิวัฒนาการมาจากภาษาสุโขทัยโดยตรง เมื่อประมาณคริสตศตวรรษ หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองครับ ภาษาเจ๊เหเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์ตรงที่จะมีการลากเสียงยาวท้ายคำคล้ายภาษาเหนือ และใช้คำสร้อยลงท้ายประโยคด้วยคำว่าหมีนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น กินข้าวแล้วหมี แปลว่ากินข้าวแล้วยัง คำศัพท์ที่มีการพูดกันในชีวิตประจำวัน และใช้เรียกสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น โตเยี่ยง แปลว่าล้อเลียน กอหลัง แปลว่าไม่มี กุนโลย แปลว่าตะโกนเรียก เห็ดสมุนกรูด แปลว่าบอระเพ็ด สวาลีหล่อ แปลว่าละมุด และน้ำเต้าปืนงาด แปลว่าฟักทองนั่นเองครับ ขอบคุณครับ